เมื่อไม่นานมานี้เกิดเหตุการณ์ที่ will smith เดินไปตบหน้าคริสร็อกในงานออสการ์ เหตุเพราะคริสร็อกนั้นไปพูดจาเชิงล้อเลียน เล่นมุกตลกใส่ภรรยาของ will smith เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างปรากฏการณ์ให้ผู้คนทั่วโลกพูดกันเป็นอย่างมาก และไอเหตุการณ์ที่ will smith เข้าไปตบหน้าคริสร็อกนั้น หากว่าพูดถึงวงการมวยปล้ำนั้น มันก็มีเหตุการณ์ทำนองนี้อยู่เหมือนกัน และจะมีเหตุการณ์ไหนกันบ้าง ก็มาพบกับจัดอันดับมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน 5 เหตุการณ์นักมวยปล้ำตบกัน เพราะอะไรก็ไม่รู้ อันดับ 5 ตบเพราะรักหรือเปล่า กลับไปในศึก Extreme Rules เมื่อปี 2017 เป็นแมตช์การต่อสู้ระหว่างดีนแอมโบรสและเดอะมิซฉาชีพ แมตช์นี้เดอะมิซพกเมียมาด้วย สีภรรเมียของเดอะมิซอย่างมาลิสก็คอยมาก่อกวนป่วนแมตช์ตลอด เพื่อขัดขวางไม่ให้ดีนได้เปรียบ แต่ป่วนยังไงเดอะมิซก็ยังไม่ชนะได้สักที และจังหวะสุดท้ายมาลิสทนไม่ไหว ไอ้พวกคนนี้ไม่ได้เรื่องจริงๆ เจ๊แกต้องขึ้นมายืนข้างเวที วุ่นวายกันจริงๆ จังหวะที่ชุลมุนอยู่นั้น ดีนจะใช้ Dirty Deeds แต่เดอะมิซผลักกระเด็นมา พี่แกผลักก็ไม่ได้ดูฮวงจุ้ยเลย ผลักไปเกือบชนมาลิส แต่ยังรอดไป เห็นแบบนี้ก็ไม่รอช้าเดอะมิซฉาชีพวิ่งมาจะไปอัดดีน แต่ดีนพลิ้วหลบได้เฉย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมิจฉาชีพเกิดจะไปต่อยภรรเมียแต่เบรกไว้ได้ เห็นแบบนี้มิจฉาชีพจอมฉกฉวยจึงคิดแผนเอาตัวรอด บอกให้สีภรรเมียตบหน้าตัวเอง เพื่อให้แมตช์นี้มันแพ้ฟาวล์ตนจะได้ชนะดีนในแมตช์นี้ ด้านสีภรรเมียก็รู้งานตบหน้าพี่มิสไปหนึ่งฉาด จนกรรมการเห็นคาตา ชัดเลยแบบนี้เลยละครกันชัดๆ ไปเลยน้องสาว กลับบ้านไปเลยเนี่ย สรุปแผนนี้ล่มไม่เป็นท่า โดนตบฟรีเลยพี่มิสเอ๋ย อันดับ 4 ตบเพราะหลอก เมื่อกี้เห็นตบเพราะรักมาแล้ว แต่อันดับนี้ตบเพราะหลอกจะเป็นยังไง มาดูศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ 20 เมื่อ2คริส คริสเตียนกับคริสเจริโกสองเพื่อนร่วมชาติต้องมามีปัญหากัน เพราะเรื่องผู้หญิงคนเดียวอย่างสาวทิสตราตัส ซึ่งสาวทิสเนี่ยก็อยู่ฝั่งพิโก้ ส่วนไอ้คริสเตียนเนี่ยมันตัวแสบ มันจะคอยเสียบอยู่อย่างเดียว แมตช์นั้นพอพี่โก้โดนอัดหนักเข้า สาวทิสก็เลยทนดูไม่ได้ก็เลยออกมาช่วย แต่แทนที่จะมาช่วยกลายเป็นภาระให้พี่โก้ไปอีก โอ้ มาถึงคริสเตียนเลยจิกผมแล้วก็อัดใส่ไป โอ้ยไอ้นี่มันเลวจริงๆ ทำได้ยังไง ผู้หญิงบอบบางอย่างนี้ พี่โก้เห็นแบบนี้เลยของขึ้นเลย ทำเปิ้ลนะทำได้ แต่ตัวอย่ามาทำกิ๊กเปิ้ลนะ เปิ้ลยอมมาได้นะ พี่โก้โมโห clothesline คริสเตียนจนร่วงไป จังหวะที่พี่โก้กำลังจะไปประคองแม่สาวทิศปรากฏว่าเจอศอกกลับ โดยแม่สาวทิศเต็มหน้าเลย จังหวะนั้นคริสเตียนได้โอกาสรีบมารวบกดพี่โก้ถึงกับแพ้ไปเลยแมตช์นั้น จังหวะที่ทั้งคู่กำลังจะเคลียร์กันดีๆคริสเตียนพี่แกก็ดันมาโผล่ขึ้นมาอีกเห็นแบบนี้พี่โก้หัวร้อนกำลังจะเข้าไปสาวหมัดสักดอกแต่สาวทิสตาตัสดึงแขนเอาไว้แล้วอะไร แล้วเข้ามาตบหน้าพี่โก้เข้าไปเต็มๆนี่กูว่าแม่สาวทิสตั้งใจแล้วโอ้ย พี่โก้โดนสาวหลอกแล้วเฮ้ยหรือว่าผู้หญิงมันชอบคนเลว อันดับ 3 ตบเดียวเป็นเรื่อง กลับไปในศึกรอเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 2018 บรอนสตอร์แมนที่สภาพยังไม่ตกมันพี่แกเดินมาพูดถึงแมตช์ใน Money the Bank
Money the Bank ฉันจะเข้าร่วมด้วย ฉันจะเอากระเป๋ามาให้ได้ ฉันจะ cash in และเป็นแชมป์โลกให้ได้เลยเว้ย
พี่แกพูดเหมือนง่ายแต่ว่าแมตช์นั้นก็มีอีกหลายคนเลยที่เข้าร่วมแข่งขันนี้ด้วยและหนึ่งในนั้นก็มีฟินบาเลอร์พี่ฟินเราเจอบรอนขมแบบนี้ก็เลยยอมไม่ได้พี่แกก็ต้องออกมาขอคุยขอเกทับซะหน่อย ไม่ใช่แกคนเดียวที่อยากได้กระเป๋าหรอกมันมีตั้ง6คนใครๆก็อยากชิงแชมป์โลกกันทั้งนั้นไอ้ฉันก็อยากได้เหมือนกัน
ฮะอย่างมึงน่ะเหรอตัวเท่าลูกหมาแบบเนี้ยมึงจะทำอะไรได้อยากจะไฟกับกูเปล่า
ตัวกูเล็กแล้วไงวะเดี๋ยวกูจะจัดอะไรให้มึงดูไอ้บอน ไม่รอช้าพี่ฟินเราก็เข้าไปตบหน้าบรอนหนึ่งฉาดบรอนตัวเบิ่มๆแบบนี้โดนเข้าไปถึงกับหน้าหันเลย แต่ตบแบบนี้มันก็คือการเปิดศึกอากาศตกมันของบรอนก็มาแล้วไม่รอช้าพี่บรอนแกกระชากคอฟินแล้วก็เหวี่ยงไปทีเดียวข้ามฝั่งตกเวทีไปเลย ฟินนี่เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้โอ้ยโดนตบทีเดียวเป็นเรื่องตบใครไม่ตบดันไปตบบรอน อันดับ 2 ตบสั่งสอน มากันที่ห้องทำงานของมิสเตอร์แม็กแมนในศึกรอเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2021 ปาวิสกับนักมวยปล้ำน้องใหม่อย่างออสตินเทียรี่
น้ำตาน้องอาบสองแก้มสายลมแย่
คนละเทียรี่และปะโท ไอ้หนุ่มนี่มันเป็นเด็กปั้นคนใหม่ของป๋าตอนนั้นพี่แกมาเยี่ยมป๋าแล้วก็คุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ป๋าจะสอนงานนี่เองนะให้มันสมกับเป็นเด็กปั้นของป๋าหน่อยนะ มึงจำไว้เทียรี่นะมึงต้องทำตัวให้เหมาะสมนะแฟนๆนะอยากเห็นอะไรดีๆว้าวๆทำอะไรก็ได้ให้แฟนๆชอบนะตัวอย่างพวกรุ่นพี่มึงอะดูไว้นะ ปาวิส train งานเต็มที่แล้วก็ชวนเจ้าออสตินเทียรี่มานั่งดูงานที่หลังฉากโอ้ยไอ้หนุ่มนี่โคตรจะได้สิทธิพิเศษเลยได้มานั่งคุยกับท่านประธานใหญ่มันจะมีนักมวยปล้ำสักกี่คนที่ได้คุยแบบใกล้ชิดขนาดนี้ปาวิสนี่ก็คุยอย่างดีเลยนะก่อนจะจบก็ขอทิ้งท้ายวันเนี้ยไอ้หนูมึงได้เรียนรู้อะไรไปเยอะเลยนะ ป๋ามองใครไม่เคยพลาดหรอกจำไว้นะมึงอะทำตัวให้มันดีๆนะอนาคตมึงสดใสแน่นอนไอ้หนู ออสตินเทียรี่ได้ยินแบบนี้ก็ดีใจเลย ได้โอกาสใกล้ชิดแบบนี้ หาได้ยากมากๆ อีกทั้งหมายตาจะโดนปั้นอีก โอ้โชคดีแท้ แต่พอจะกลับพี่แกจะขอจับหนูมึงจำไว้นะ มึงอย่ามาปีนเกลียวนะ มึงยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะนะไอ้หนู อันดับหนึ่ง ตบแบบ combo 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 กลับไปในศึกรอเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2013 สเตฟานีกำลังมีปัญหากับบิ๊กโช ที่ตอนนั้นบิ๊กโชทำตัวไม่ดีที่จะเรื่องไปต่อยหน้าคนนู้นคนนี้ไปทั่ว มีอะไรจะแก้ตัวไหม อยู่ในกลุ่มนี้ต้องเชื่อฟังกันบ้างสิ
โชขอโทษครับนายหญิง โชจะไม่สนอีกแล้วครับ
ว่าแล้วสเตฟานีก็พล่ามต่อ แค่นี้ไม่พอ แกมันไม่เป็นมืออาชีพเลย ไม่ใช่แค่ขอโทษอย่างเดียวนะ แบบนี้มันต้องมีการลงโทษ บิ๊กโชก็น้อมรับทันที
โอ้นายหญิงจะทำอะไรโชก็เชิญเลย โชจะรีบกลับบ้านแล้ว
น้อยต่อปากต่อคำดีนักนะ แกจะไปไหนไม่ได้ ฉันจะบอกอะไรให้นะ แกจะทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉันกับสวามีของฉันที่ดูแลที่นี่ แกจะต้องคุกเข่าขอร้องต่อหน้าฉันเดี๋ยวนี้ เจอแบบนี้บิ๊กโชไม่ยอมทำเด็ดขาด เพราะทำไปมันเสียศักดิ์ศรี
เรื่องอะไรจะเชื่อมึง ทำไมโชต้องเชื่อมึง กับไอ้ 3S กระจอกกระจอกนั่นด้วย
สเตฟานีได้ยินแบบนี้ก็ของขึ้นทันที พร้อมตบหน้าบิ๊กโชไปหนึ่งดอก แต่ไม่พอแค่นี้ ขอไป2ดอก ไม่พอ ขอไป 3 4 5 รัวๆไปเลยแถมยังตะโกนไล่บิ๊กโชออกซะด้วย อะไรวะเนี่ย คุณหญิงสเตฟานีทำไมมันจะแค้นเคืองอะไรบิ๊กโชขนาดนั้น
เวรเอ้ยอะไรก็ลงที่บิ๊กโช
ชอบลูกตบช็อตไหนในจานดับตอนนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มแจ้งเตือนช่องเราไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดจานดับตอนใหม่ๆแบบนี้ และคอนเทนต์อื่นๆที่เกี่ยวกับมวยปล้ำ สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ